อืม
ติดไหมนะ กดอย่างเดียว
ไปยาวเลย เฮ้ยเป็นไง
ใกล้เข้ามาแล้วในป่า
อืม ให้ติดไม้เนี้ย
อ้าวคือแล้ว
เอาน้ำหมึกหมอดาจัดการดิเราเอาตูม เอา ตามอุ้ยหลุดครับ โอ้โหตามมา เดี๋ยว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 
หลุด
เออ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวกัดอีก
โดนเป็ดหรือเปล่าครับ
โดน
ฮะ
โดน ตีปึ๊กเลย
วัดเบ็ดเนี่ย
เบรก โอ้กัดใบ
ฮะ
ใบง้างเลยเนี่ย ใบง้างเลย
รถเกิดไงไม่งา
อืม
ขึ้นแล้ว
โอ้โห เป็นไงครับเป็นไงครับโคตรดุ บัตเบดหมอดาครับบัตเบดหมอดา
รถกัดสุดตัวเลย
อืม
เครื่องก็ตัวนี้ ขึ้นแล้ว
เอาหมอดา ตูม ตูม
มันเป็นยังไง
ใส่ไม่ได้ใส่แว่น เอาอีกสักทีดิย้ำอีกทีนี่ขึ้นจิบพอดีหมอดาเร็วๆเอาอุ้ม เอาอุ้ม นี่ยังไง
กินยังไง
แม่น ให้ไวให้ไวจะเข้าป่าแล้ว
มันจะเข้าปลา
เอา มันกัดไม่โดนครับ ไปสักทีแล้วกัน จิบพอดี
เอ้า รีบยกโหกัดกงๆเลยนะ
โอ้โหเห็นปากเลยที่หมาวับเลย
<laughs> วิ่งตรงๆเลยนะ
เออก็มาว่ามันใกล้เรือเก็บก่อนยังยังมาอีก เอาเร็วให้ไวจะเข้าป่าแล้ว
เกล็ดติดมาเลยไงน่ะ
เออ ติดเกล็ดเลย เกล็ดข้างแก้ม
โน่นเข้าป่าแล้ว
โอ้โห ทำไมเนี่ย ตูม โอ้โห เอาอีกทิ้ง เดี๋ยวเพิ่งเข้า ไม่น่าเข้านะ โอ้โห ทำไมอะเนี่ยเข้าไปแล้วมั้งเนี่ย นะพี่ชาย เข้ายัง
มันน่าจะ เข้านะ
อือ